หยิ่นวอร์วันนี้มาร่วมงานอะไรยังไงบ้างคะ
ก็มาร่วมงานกับ Oreo นะครับแล้วก็ co กับโปเกมอน จริงโปเกมอนนี่ อยู่กับเราตั้งแต่เด็กน้อยจนผมว่าทุกรุ่นก็ได้เล่นนะฮะเพราะว่าโตมาแล้วก็ยังเห็นแบบเด็กๆก็ยังเล่นอยู่
อ่า ฮะ
ซึ่งก็นั่นแหละฮะดีถือว่าดีเลยก็เป็นเกียรติมากครับที่ครั้งหนึ่งได้มาร่วม
ค่ะวอล่ะกับงานวันนี้
จริงๆ ก็รู้สึกสนุก แล้วก็ดีใจครับเพราะว่าจริงๆผมก็เลี้ยงโปเกมอนไว้ตัวหนึ่ง
ชื่ออะไรครับ
ย่า
ธาตุดิน
ชื่อ
เซโมโตคากิ แต่ตอนนี้ส่งไปเทรนเนอร์ไปฝึก
อ่าแล้วอย่าง Oreo ล่ะเราแบบว่า บิดครีมจุ่มนมอะไรอย่างนี้มาตลอดหรือเปล่า
จริงผมว่า ผมยังถามคอนเซปต์อยู่ว่ายังเป็นคอนเซปต์เดิมอยู่ไหมแบบที่เราจะจำกันได้ว่าบิดชิมครีมจุ่มนมเคยลองไหมฮะ
ผมลองทุกรูปแบบครับ
เออยังไง
กินแบบ เปล่าๆจุ่มนมแป๊บเดียวกับจุ่มให้ละลายไปเลย
แล้วก็กินแล้วก็
ใช่
เออ
แช่เย็น
ได้หลายรูปแบบมากครับ
เราชอบแบบไหนอันไหนอร่อยสุดอันไหนเป็นแบบทีเด็ด
ถ้าเป็นผมเลยผมจะชอบเอาไปแช่เย็นก่อน Oreo แช่เย็นนะนมก็เย็นแล้วก็จุ่ม
อ่า
แล้วก็กินมันจะแบบ กรุบกรุบอ่ะมันจะไม่ใช่กรุบที่กรอบอ่ะมันจะเย็นเย็นด้วยคล้าย
เออ อ๋ออ๋อมันจะ กรุบมีความเย็น
ออกไปทางไอติมอ่ะความรู้สึกผมนะ
อ่าแสดงว่าชอบแบบว่าเย็นๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอ่ะพี่วอล่ะ
ใช่
ผมชอบจุ่มจนให้ ข้างนอกอ่ะมันละลายนิดนึงครับนิ่มๆนิดนึงจนแบบจะย้วยแล้วก็เอาเข้าปากเพราะครีมมันจะยังจะแบบว่าแข็งอยู่มันก็จะแบบ
เราสวนทางกันเหรอหรือยังไง
ใช่ผมค้นพบวิธีนั้นแล้วก็
บางทีพลาดก็ไปอยู่ก้นแก้วละ
ใช่ถูกใจ
เออ
ถูกใจมาก
อย่างนี้คือให้แฟนๆไปลองได้เลยรับรองว่าแต่ละคนคือเคล็ดลับอันนี้คืออร่อยแน่นอน
ลองได้เลยครับ
ควรลองครับ
ใช่
อ่า
ฮะ
เตรียมเก็บการ์ดสะสมอะไรต่างๆเตรียมด้วยไหม
ผมเก็บหมดครับใครทำตกอยู่ผมเก็บ
เออ
หมดเลย
ไม่ใช่แค่การนะตรงตังตรงอะไรเอา
อันนั้น แนวรักหรือเปล่า <laughs> อ่าฮะอ่ะแล้วรสชาติใหม่ของ Oreo ล่ะเออเป็นยังไงบ้างเราชิมไปยังนะ
ชิมแล้วชิมแล้วแกะดูคือแบบหอมหอมออกมาเลย
เป็นยังไง กลิ่นหอมก่อนเลยใช่ป่ะ
คือทีมงานทักมาเลยว่าเฮ้ย ใครเอากล้วยมากินในห้อง <laughs> คือ
อ๋อผมเองผมเอาพกใส่ถุงมา
อ๋อ
อ่า
อ้าวก็นึกว่ากินโอริโอไม่ใช่
ไม่ใช่กิน Oreo นะครับกิน
ครับกินโอริโอ
Oreo
เขาถึงใช่ไหมแบบว่าเขาทำถึงเลยใช่ไหม
ใช่ครับ อร่อยแล้วก็ออกมาคือมันเข้ากันมากๆครับ
อ่า
โอริโอช็อกโกแลตเนาะ
ช็อกโกแลตสตรอเบอรี่ก็อร่อยครับ
อ่าฮะอ่าแล้วของคุณล่ะเป็นยังไงชอบไหมรสนี้รสชาติใหม่
อ๋อ เช่นกันก็ลองเหมือนกันนะผมเนี่ยเป็นคนแกะแล้วเดี๋ยวบอกพี่เขาก็ทักก่อนเลย
แล้วได้กินไหมได้กินไหมแกะแล้ว
ได้ได้กินด้วยครับ
นึกว่าโดนแย่ง
นี่ก็มันมี3ชิ้นพอดีแล้วก็แกะหนึ่งแล้วเขาก็ขอกินด้วยก็ได้ลอง
อ่าอ่าแล้วชิ้นที่สามใครกิน
นั่นน่ะสิทำให้ผมเกิด
เออ
ชิ้นที่สาม
คำถามใครกิน
ชิ้นที่สามผมได้มิว แล้วผมเก็บไว้
หนูมันมีแค่ปิกาจู
อ๋อก็รสกล้วยอ่ะรสกล้วย
ใช่แล้วมันควร
นึกว่าไปแกะไอ้นี่ไง
อ๋อ
รสนี้ซะอีก
ถ้าให้เลือกรสกันนะคะแต่ละคนคิดว่าเพื่อนเราเหมือนรสอะไร
แลมโบ
ออริจิกับกล้วยก็ได้
เออ
รสอะไร ผมรู้สึกว่าเขาเหมือนรส อะไรล่ะ
เออ
อะไรดีอ่ะ
Original ครับ
เพราะ
ก็มีแค่ให้เลือกสอง
ไม่อันนั้นหมาผมเหมือน original ขาวดำ
เออ
เอาหมายเป็นพรีเซนเตอร์ปะ
มาเป็น เนี่ยหลงไปจุ่มนม
อะไรว่าตอนกินนึกถึงเลยดิเพราะขาวดำเงี้ยนึกถึง
รถแซมเมอร์
ผมมองแซมเมอร์แล้วนึกถึง
รถ
Oreo อยู่แล้วครับเพราะมันสีขาวดำ
ไปเรื่อยไปเปื่อยมากเลยฮะอยากจะเล่นอะไรเล่น
แล้วคุณเหมือนอะไรอยากเหมือนอะไร
เหมือนอะไร อ่ะงั้นผมรสกล้วยก็ได้ซูลูเลย ออกส้มๆเหลือง
เขาเหมือนรสช็อกโกแลตมากเลยครับ
ๆทำไมอ่ะ
เพราะว่าแบบ เข้มแล้วก็ เข้มข้นช็อกโกแลต
เออ
เหมือนตอนนี้ที่เขาแบบ ฟิตปังนะ
อันนี้คือชม
เข้าเทรนเนอร์
อันนี้คือชม
ใช่ครับ ต้องบอกว่า มันเข้มข้นเหมือน OREO รสช็อกโกแลต แหน่ลงมาได้ ไปนู่นแล้วลงมาได้
ได้ไหมยอมรับไหมยอมไหม
เขาไหลมาขนาดนี้ผมต้องให้นะ
ต้องให้
ไหลมาแล้ว
โอเคเอาฝากดีกว่าค่ะฝาก OREO Pokémon
ครับก็ฝากนะครับเป็นแคมเปญที่ผมเชื่อว่า คือมันเป็นกระแส มากๆเลยนะแบบว่าบูมมากแล้วก็ผมว่าเป็นไอเดียที่ดีมากกับการ เล่นลายที่อยู่ในขนมอ่ะคือผมชอบไอเดียนี้มากก็อยากให้ทุกคนร่วมสนุก
อ่าใช่ใช่
แล้วก็สะสมกันแล้วก็ไปลองรสใหม่กันได้ครับ รับรองว่าอร่อยแล้วก็ถูกใจทุกคนแน่นอนครับ
แล้วก็มีของแรด้วยก็คือมิวผมเคยเห็นในเพจที่
ใช่
ช่วงก่อนเนี้ยช่วงก่อนที่ จะมีอะไรเงี้ยก็มีขายเหรียญมิวกัน ในราคาแพงๆเลย
อืม
แล้วก็มีเพจไปเล่นตลกว่าอะไรนะ ผมเพิ่งเห็นว่าเล่นกันกินไปแล้วครึ่งชิ้นนับไหมครับ
เอออันนี้เราจะไปเก็งกำไรด้วย
มีออกแนวเก็งกำไรด้วยครับเติบโตมากเลยเหรียญมิว
คุณต้องหาไอ้นี่แล้วนะแบบไอ้
ตาปั๊มเหรอ
ไม่ที่เก็บไว้อะที่ผงอะไรกันความชื้นอะไรเงี้ย
เออ โอเค
ครับ
ก็เดี๋ยวเตรียมกันเก็บกันอ่ะงานของเรา ยังไงสิ
ซีรีส์ใช่ไหมครับ
เออ
ก็เวิร์กช็อป อยู่ครับ
ใช่ครับ
กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ละ เตรียม
อ๋อ
แค่ไหนละ
ผมว่ามันเตรียมตัวเราเองมากกว่า
อืม
ใช่เพราะว่าเอาตรงๆบทเนี่ยทางทีมยังไม่ให้พวกเราดูเลย
อ่าจริงเหรอ
ใช่ครับ
ความลับขนาดนั้นเลยเหรอ
ผมว่าน่าจะค่อนข้าง secret
อ่า
พอสมควรกลัวกลัว
ขนาดเราเป็นคนเล่น
ใช่ครับเราเป็นคนเล่นยัง นั่นเหรอเนี่ย ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วเราทำอะไรบ้างอะเราเวิร์กช็อปกันเขาให้เราทำอะไรบ้าง
ยัง
ผมว่าเวิร์กช็อปที่นี่ก็คือมันมี มันแบ่งไว้แล้วแหละว่าตอนลงกับบทลงอันไหนแต่ว่าอันเนี้ยค่อนข้างที่จะ ไม่ได้สอนว่าแบบ1 บวก 1เท่ากับ2หรืออะไรเงี้ย มันค่อนข้างที่จะ deep พอสมควรเวิร์กช็อป
ไปคลิปในเรื่องไหน
อธิบายไม่ถูกอ่ะ
นี่ทางนู้นคิดอยู่วอคิดอยู่
ก็คือเรื่อง เรื่องพื้นฐานด้วยแล้วก็เรื่องที่เราขาดอยู่ตรงที่เรื่อง action
อ่า
เรื่อง acting การ action ที่เราไม่ได้มีพื้นฐานจากตรงนี้เลย เพราะว่าเราไม่ได้เล่น action จ๋ามา วิธีการ save ตัวเองวิธีการล้ม
การ อ่าใช่ใช่
วิธีดูคือเหมือนเริ่มปูพื้นฐานใหม่ตั้งแต่โครงสร้างของกระดูกเราว่าการถ่วงน้ำหนักมันอยู่ตรงไหน
แข็งแรงพออะไรอ๋อต้องมีแบบว่าล้มยังไงให้หล่อไหม
ใช่ครับ มี
มุมไหนยังไงอะไร
ก็ล้มยังไงแบบเชิงกล้องเชิงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ได้เรียนรู้โครงสร้างของร่างกายเพื่อที่จะไม่ได้เล่นแค่ action อย่างเดียวครับ เล่นศาสตร์การแสดงแบบวิธีอื่นก็
โอ้
ใช้ได้คือ
ดูรู้สึกหลายหลายหลายอย่างเหมือนกันเนาะ
ปรับโครงสร้าง ใช่ฮะ
เราแบบว่าไม่แบบเฮ้ยแล้วเมื่อไหร่เขาจะบอกบทเราเมื่อไหร่จะอะไรยังไงไหมอะมีแบบไอ้นี่ตรงนี้ไหม
ผมว่าเร็วๆนี้
ก็มีตามอยู่ครับก็ นั่นแหละ
คือทำไมมันถึงต้องเป็นความลับขนาดนั้น คือกลัวหลุด spoil หรือว่าอะไร
ผมก็อยากจะรู้ ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันแต่ว่าคิดว่าน่าจะแบบ plan กันมาแล้วแหละก็เลยอ่ะไม่อยากเข้าไปแทรกแซงเพราะว่า
อ๋ออาจจะมีแผนในการออกหนึ่งออก
ใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่
สองใดๆอะไรอย่างนี้แล้วเรามีความกังวลอะไรไหมคะ
เออ กังวลตรงไหน ของผมก็จะกังวลเรื่อง คือในเรื่องมันปูมาให้เก่งเกินนะครับใช่ใช่มันอาจจะต้องต่อสู้เก่งหน่อยผมก็ช่วงนี้ผมก็ไปเรียนเทควันโด
อ๋อไม่น่าเมื่อกี้พี่วอบอกว่าฟิตมากช่วงนี้เป็นช็อกโกแลตเลย
เป็นมากเป็นมาก ใช่ครับ
ใช่ครับเรียนพรุ่งนี้ก็ไปหาหมออยู่ครับ ไม่ใช่คือศาสตร์เนี้ยมันเป็นศาสตร์ที่ต้องตัวอ่อนผมก็ถามคุณครูแล้วว่าถ้าเกิดเป็นไปได้ไหมถ้าเกิดผมจะฝึกตอนนี้แล้วยืดได้เลยอ่ะเขาบอกเขาพูดตรงๆว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกเพราะว่าคนถ้าตัวอ่อนมันต้องทำตั้งแต่เด็ก
อ่าเออ
แล้ว
อันนี้เราไม่ได้เลยเราไม่อ่อนเราสะพานโค้งตัวม้วน
คือมันอ่อนถ้าอะไรมันพอเป็นไปได้ครับแต่ถ้าจะให้แบบอ่อนถึงขั้นแบบนักแข่งเลยผมว่าอาจจะต้องพยายามเข้าไปอีกอะไรเงี้ย
อ๋อแสดงว่าเราเลยต้องเวิร์กช็อปตรงนี้หนักหลายเพราะหลายหลายด้านด้วย
ใช่ ผมก็ไปเรียนแยกเอาก่อนฟิตเนสอะไรเงี้ย
แต่วอไม่ต้องมาตัวอ่อนอะไรอย่างนี้เลยเหรอ
ก็มีครับมีต้องปูพื้นฐานตรงนั้นด้วย แล้วก็ไปเรียน เรื่องต่างๆ ที่ต้องใช้เพิ่มอย่างเช่นแบบ บทผม character ผมมันจะเป็นคนที่ต้องปลอมเป็นคนอื่นด้วย เพื่อจะแบบซอกแซกเข้าไปโจรกรรมอะไรบางอย่าง ก็ต้องมี trick ในการอาจจะเป็นถ้าเกิด เป็นนักสับไพ่ก็ต้องไปเรียนสับไพ่เพิ่ม เป็นนักต้มตุ๋นเป็นนายธนาคารเป็น
อันนี้ spoil หรือเปล่าอันนี้ spoil อะไรหรือเปล่า
อ๋อมันอยู่ใน pilot หมดแล้วครับ
ใช่ครับ
ผมพูดมาแล้วเอาถ้าพูดแค่นี้ดีกว่าครับ
อ่า กลัวหลุดปีนี้ได้ไหมปีนี้ได้ดูไหม
ปีนี้ครับยังแผนยังไงคือปีนี้
ครับ ใน plan ไว้
ปีนี้ปลายปี
แต่ทุกความแน่นอนมันก็มีความไม่แน่นอน
เอาละ
เนี่ยเขากรี๊ดเลย คนพูดความไม่แน่นอนขึ้นมากรี๊ด
อีกนี้เลย
ใช่อาจจะไม่ใช่เรา
อ๋อ
มาต่อดีกว่าครับ
แอบถามเลยเหมือนแอบไปเห็นมาเรื่องวาเลนไทน์
ครับ
เออยังไงซิ
วาเลนไทน์ใช่ไหมล่ะ
เอ
ในรายการใช่ไหมฮะ
เหมือนเห็นว่ามีใครทำพี่วอใช่ไหมทำลิปสติกยังไงสิ
ผมทำลิปสติกให้ครับก็ตอนนั้นก็รายการก็คือ หาของขวัญให้กันในวันวาเลนไทน์ว่าจะหาอะไรเขาก็แบบว่าวางแผนให้เราแยกกันไปเลยจะหาอะไรก็หาไปคือ
เป็นความลับไปเลยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ครับผมก็เลยคิดว่า เออมันก็ มีตอนนี้มันมีรายได้พอที่จะซื้อทุกอย่างได้แล้ว คงจะซื้อให้แล้วก็คงจะแบบว่าเออซื้อเองได้อันไหนจำเป็นก็ซื้อเองแต่ว่าไอ้เรื่องที่มองข้ามไป ใช่เขาก็ รวยรวยแล้วอ่ะ
สาธุครับ รับพลังงานรับพลังงาน
อ่า
นั่นแหละแต่ว่า เห็น จึ๊กหนึ่งที่เขาแบบว่าชอบ ทาลิปมัน
อ่า
ไป ไปขึ้นเครื่องบินเขาก็จะเก็บลิปมันของสายการบิน
พี่วอสังเกตขนาดนั้น
ก็ใช่เพราะว่าจริงๆมันก็ดีนะคือเราไปทำงาน fan meet จริงๆลิฟต์ที่ตั้งแต่ fan meet ปีที่แล้วนะ
อ่า
เพราะว่าเราเวลาไปทำงานเราก็จะนั่ง business class ใช่ไหมครับแล้วตรงนั้นมันก็จะมี
มีอุปกรณ์ทั้งหลาย
ชุดแปรงฟันมีอะไรเงี้ยผมก็เลยเอ้ยมีลิปมันเอากลับไปได้เนี่ย
อ่า
จริงโลชั่นเนี่ยถ้าเอากลับได้ผมเอากลับแล้วนะ
อ่า
แต่ว่า
อ่าใช่
ใช่แล้วก็เอาลิปมันมาใช้แล้วเอ้ยใช้ดีก็เลยเอาติดมา
อ่าแล้วเราก็เลยต้อง
ก็เลยแบบคือลิปมันอันนั้นมันเป็นลิปมันที่ไม่มีสีเลยไงครับผมก็เลยแบบถ้าเกิดเขา
อืม
ทาเห็นทาแล้วปากติดออกซีดๆนิดนึงก็เลยแบบไปปรุงเองดีกว่าว่าให้มันสีแบบออกปาก
ไปปรุงเอง
ดูสุขภาพดีนิดนึงเราก็เลยไปทำเอง
อ๋อคือเราอะอยากให้ลิปมันเขาใช้แต่ว่าให้มีสีหน่อยจะได้แบบว่าหน้าสดใสเลย
ใช่แล้วเวลามันกระชั้นชิดมากๆครับผมก็เลยไม่รู้ทำอะไรลิปแล้วกัน
แต่เราไม่เคยทำหรือว่าเรา
เห็นเขาใช้จริง ไม่เคย
แล้วทำไมแบบไม่คิดว่าเฮ้ยมันจะง่ายยากหรืออะไรยังไงเลยไหม
ไปก่อน
ไม่ที่สำคัญน่ะรู้ได้ยังไงว่ามีคือผม
ไปก่อน
เออใช่
อะ ไม่รู้ว่ามันมีสิ่งนี้บนโลกนะจริงๆ
เป็นพี่พี่ซื้อเอาเป็นพี่พี่ก็ซื้ออ่ะ
รู้ได้ไงวะ
ตอนแรกอะผมจะคิดไว้ว่าแค่ทำงานคราฟ ไปทาสีอะไรแล้วเขาอะ
เออ
บอกว่ามีทำสร้อยข้อมือโอ้ธรรมดาไป
เออ
วาดรูปอาจจะไม่ทันการแล้วก็มีทำลิปผมเลยเฮ้ยมีทำลิปด้วยเหรอโอเคเอานี้แหละ
เซอร์ไพรส์มาตอนให้รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมัน ไม่ธรรมดานะ
มันจึ้งเลยฮะมันแบบ ว้าว เพิ่งรู้ว่าประเทศไทยเราสามารถทำลิฟต์ได้ในเวลาอัน15 นาทีอันครึ่งชั่วโมงอันอะไรเงี้ยแบบแล้วไม่มีความรู้เลยไปทำอะไร
เออ
อะไรเงี้ยอ๋อพอไปดูฟุตก็อ๋อเขาก็แนะนำให้แบบ
ใช่ใช่
ใส่อะไรตามอะไรตาม
ส่วนผสมอะไรอย่างเงี้ยฮะ
แต่มันแปลกใจไหมว่าเฮ้ยถ้าเขาอยู่ๆมาทำลิปให้เราเลยอะไรเงี้ยเหมือนแบบ
บางเหตุผลก็ไม่ค่อยแปลกใจครับก็
ชินแล้ว
เรื่องสายการบินเลยผมว่าผมอาจจะไม่ได้ซื้อลิฟต์ แบรนด์อื่นมาใช้บ้าง <laughs> บางทีมันก็หมดไปแล้วเราขี้เกียจไปซื้อก็ใช้
มันใช้ได้นานแค่ไหนคะอันนี้
คือแท่งมันใหญ่เท่าเนี้ยฮะ น่าจะใช้
แล้วมีสองแท่งด้วยนะ
ใช่
จริงเหรอก็คือให้มาแบบว่า
ใช่ ว่าจะถามโยมมันทาก่อนนอนได้ไหม
ทาได้มันเป็น
ทาได้ใช่ไหม ตื่นมาปากแห้งเลยนึงฮะก็เผื่อเราทาตอนนอนไปด้วยเลยไอ้ตัวที่ไม่มีสีอ่ะ
สี จากธรรมชาติคือมันคือลิปมันที่แบบ add สีเข้าไป
ไม่มีสีไม่มีกลิ่นเหรอ
คือมีกลิ่นนะครับมีกลิ่นคือเขาใช้ add กลิ่นแต่มันมาจากธรรมชาติมันจะไม่มีน้ำหอมไม่มีอะไรเพราะฉะนั้นมันคือใช้บำรุงปากได้ด้วยครับมันไม่ใช่ลิปที่แบบทาที่ออกสี
คิดมาอย่างดีแล้วนะ
อย่างดีอย่างดี
ไม่ธรรมดา
อยู่ๆเป็นธุรกิจไปเลย
ทำขายเลยเหรอครับเป็นธุรกิจไปเลย ไม่แน่ถ้ารอให้ผมเก่งก่อน
แต่มันแป๊บเดียวเองนะ15 นาทีเราสามารถไปคิดค้นอะไรเพิ่มเติมเพราะว่าลักษณะที่วอดูแบบ เจ้าประดิษฐ์ประดอยทุกอย่างเหมือนกันนะ
ประเทศเรามีอะไรอีกหลายอย่างเลยครับผมเพิ่งทราบเหมือนกัน
เริ่มปั้นหม้อแล้วเนาะ
เอา ให้ปั้นไปก่อนนะ
มีแผนจะอยู่อื่นอีกไหมคะนอกจากกันแล้วเหมือนเราแบบติดอกติดใจการทำอะไรพวกนี้หรือเปล่า
ก็ชอบเพราะว่ามันได้ลงมือทำแล้วพอเราลงไปทำแล้วมันเห็นขั้นตอนกระบวนการทุกอย่างมันทำให้สิ่งนั้นพอเรารู้ที่มาที่ไปแล้วมันมีความสำคัญมากขึ้นนะครับว่ากว่าเราจะทำได้พอเรียนรู้ขั้นตอนอ่ะมันก็ทำให้สิ่งนั้นมันดูพิเศษขึ้นผมชอบทำอะไรที่แบบ เห็นแล้วมัน พิเศษขึ้นมาใช่
ว้าวเหรอแบบเฮ้ยสำหรับโดยเฉพาะไม่มีของขายไม่มีของคนอื่นอะไรเงี้ยเหรอ
อยากเรียนรู้ที่มาที่ไปว่ามันเกิดจากอะไร
อ่าไม่ชวนไปด้วย
ไปไหมล่ะ
อยู่แถวนี้นี่ใช่ไหม
คุณนะ ใช่อยู่แถวนี้เลย
อยู่เนี่ยเอออยู่ในนี้
ไม่เพราะว่าเห็นบอกก็เมื่อกี้หยิ่นบอกว่าเอ้ยประเทศเรามีทำอะไรได้อีกเยอะแยะอะไรเงี้ย
ใช่เผื่อมีอะไรอีกอ่ะอยู่แบบ
มีอะไรอยากทำไหม ชวนกันไปทำ
มันโล่งมากครับแต่เดี๋ยวก็ ต้องลองดูว่ามีอะไรแปลกๆใหม่ๆบ้างจริงๆลิฟต์นี่แปลกใหม่มากนะสำหรับผมอะ
เซอร์ไพรส์เรียกว่าเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เขาได้เลยนะ
เซอร์ไพรส์ครับเซอร์ไพรส์
เออ
ผมให้ ถุงมือฟิตเนสไปครับกับสนับเข่า ใช่เพราะว่า
ซึ่งทำเอง
ทำปักเองเลย
ซึ่งทำเองป่ะ
ทำเองไม่น่าทันอันนี้ของจริงเลือกเองแต่เลือกเองมี
เลือกเอง ที่มาที่ไปยังไง
ที่มาที่ไปคือเขา ไปเที่ยวนี่แหละเราไปเที่ยวแล้วเหมือนเขาพูดเรื่องเข่าเรื่องอะไรคือจริงๆผมสังเกตมาสักพักนึงแล้วเราไปถ่ายรายการมาอะไรเงี้ย บางทีไปถ่ายธรรมชาติแล้วเดินลงทางชันอ่ะ
เขาปวด
เขาบอกว่าโอ้ยเข่ากู้อะไรเงี้ยมีบ้างมีบ้าง
มัน
ขอท่านั้น
เข่า
ชันไง
หน่อยได้ไหมขอท่านั้นหน่อยยังไงนะ
คือเวลาเดินอย่างเงี้ย
เออ
จริงๆถ้าเดินนานๆอ่ะ มันจะเป็นแรงเฉือนของเข่านะ
อ่า
มันจะเป็นอย่างเงี้ย
เอาเออขาลง
ใช่แล้วผมกลัวว่าเข่าผมมันจะสึก
ไม่มีอะไรมาลองใช่ไหม
ใช่ผมก็เลยจะเดินผิดท่ากับคนอื่นไปหน่อยเพื่อ save เข่า แล้วผมก็เลยไปเดินอย่างนี้เดินลงข้างๆเพราะว่าผมเห็นคนแก่เดิน
เออ อ๋อ มันก็ท่าแปลกๆนะวอ
เสร็จแล้วมันช่วยได้แล้ว
feel ปูท่าปูอะครับ
ทุกคนก็รอผมว่า ทุกคนก็รอผมว่ามึงเดินอะไรของมึงแต่ว่าผมก็แบบ คือมันเป็นท่า
แล้วก็ save ไว้ก่อน
save จริงๆแล้วไม่มีใครเชื่อแล้วเขาก็บูลลี่ผม ใช่บอกว่าผมเดินอะไรก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยนั่นแหละเอามา
เออ
คิดไต่ตองก็เลยอ่ะ
น่าจะเหมาะ
เห็นเตะบอลด้วยแล้ว เวลาทำอะไรจะชอบใส่สุดไปก่อนอยู่แล้วแล้วค่อยมาเจ็บทีหลัง
เออ
ก็เลยอ่ะเอาไปใช้ แต่คิดว่าน่าจะไม่สบายตัว
จะได้ใช้ยัง
ใส่ไปแล้วแล้วถอดเลยครับ
ถอดเลย
ถอดเลย
ก็คือยังไม่ได้ไปใช้งานจริง
ใช่มันรัดอะแล้วเรามันทำให้เราวิ่งไม่ได้แต่ว่าถ้าเกิดฟิตเนสธรรมดาผมว่าทำได้ไปตีเทนนิสไปตีอะไรอย่างเงี้ยได้ครับ
อ๋อ มันอาจจะไม่ได้เหมาะ อะไรอย่างเงี้ยเออ ปกติเราให้ของซึ่งกันและกันตลอดอยู่แล้วหรือเปล่าเพราะว่าเห็นสังเกตกันทุกอย่างเนาะ
จริงๆ เออ ก็เรียกว่าเหมือนใช่นะเพราะว่าเหมือนเราจะต้องให้ตามแคมเปญอยู่แล้วด้วยบางทีด้วยงานด้วย
ไม่แคมเปญสิอะไรอย่างเงี้ยแบบ
คือ
หรือแบบไม่รู้จะให้
ไม่คือพอมันให้อย่างนั้นอะเราให้ด้วยใจมาอยู่แล้วนึกออกไหมมันไม่ได้ให้เราไม่ได้ให้การแสดง
อ่า
มันก็ให้อยู่แล้วบวกกับ พอมันให้ไปแล้วเดี๋ยวมันจะให้ถี่ไปหน่อยแล้วคนอื่นไม่ได้เดี๋ยวมันจะกลายเป็นน้อยใจไปหมดผมไม่เคยซื้อของให้ มอนดลหรือ Another Boy เลยนะ
เรื่องของเขาไหมไม่เป็นไร
ใช่อะไรเงี้ยก็เลย เดี๋ยวมันจะเกินไปหน่อยคือตอนนี้ก็ให้แล้ว
อ่า แต่ก็คือเราก็ให้กันและกันตลอดคือส่วนใหญ่จะสังเกตว่าแบบ
ใช่ครับนอกแคมเปญก็จะมีแบบของขวัญวันเกิดอะไรเงี้ยที่จะต้องแบบคัดสรรหน่อย
อ่า
เครียดทุกปีว่าอะไรวะ
เออนี่คือหลายปีแล้วมีแบบกลัวไหมว่าแบบเฮ้ยแล้วจะเอาอะไรอีกดีวะอะไรอย่างเงี้ยแต่ฝั่งนู้นก็อาจจะรอดตัวนะเพราะเขาทำเอง
ตัน จริง ไอเดียมันเจิด อีกนิดนึงผมซื้อที่ดิน
อุ้ย
เอ้ยยิ่งใหญ่เกรียงไกร
พร้อมหนี้สิน
พร้อมให้ ไอ้นี่ต่อผ่อนต่อ
เอา <laughs> เราไม่ได้อยากได้ด้วย
ที่ดินเลยนะคืออะไรอยู่ข้างๆกัน
อะไรนะ
อยู่ข้างๆกัน
เปิดซื้อแล้วผมไปขออยู่ฟรี
เออเราจะวางแผน
ให้
ได้ไหม
อ้าว
นี่ไอเดียสร้างสรรค์
สร้างสรรค์มากฮะ
อ่าอ่ะเห็นมีเรื่องแฟนมีตเนาะที่เดี๋ยวเราจะไปมาเก๊าใช่ไหม
ไปแล้วไป
ไปมาแล้วครับ
เอาไปมาแล้ว
มาแล้วไปมาแล้ว
ไปมาแล้วครับ
ออกได้ไหม <laughs> เออเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีครับได้เจอแฟนๆชาวจีนอะไรเงี้ย
เออ
จริงๆเราน้อยน้อยครั้งมากที่มีโอกาสได้ไปเจอแฟนๆเพราะว่าเราก็ไม่ได้มี งานที่นู่นบ่อยๆ
อืม
มันก็ดีครับไปก็เหมือนคลายความคิดถึงอ่ะจริงๆเป้าก็อยากจะไปในหลายๆที่แหละเพียงแต่ว่าปีนี้เราทั้งหลายมีภารกิจที่ต้องทำถ้าเกิดไม่มีเหมือนปีที่แล้วมันก็อาจจะ ไปในหลายๆประเทศได้อะไรเงี้ย
อ่าฮะ ก็ happy แต่ว่าปีนี้มีเจอแฟนๆหรือว่าปีนี้เกิดทุ่มถ่ายทุกอย่างแล้วไม่ได้ไป ไหนแล้ว
ใช่ผมว่าน่าจะต้องทุ่มถ่ายแล้วจนไม่ได้เจองานจนงานนอกบางทีก็อาจจะ ต้องผมว่าต้องติดต่อผู้จัดการเลยว่าได้ไม่ได้หรืออะไรยังไง
มีอย่างอื่นอีกไหมมีอย่างอื่นที่ยังแบบ ในปีนี้ที่ได้เจอแน่นอนอย่างเงี้ยนอกจากซีรีส์ มีใครคิดถึงเพลงของพี่วอบ้างไหม
ก็
ยังไงสิ
มี plan คุยไว้อยู่ครับว่าจะทำเพลงต่อไปครับแต่ว่าจะมากี่เพลงเนี่ยต้องเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ปีนี้ได้ฟังแน่
ได้ฟังแน่ๆครับ
ๆอ่าฮะเรามีส่วนร่วมอะไรยังไงไหมวางแผนแล้ว spoil นิดนึง
มีส่วนร่วมเข้าไปทำดนตรี
ต้องร้องไหม
ก็คือเขาเดินเข้าไปดีดกีตาร์หนึ่งสาย
อาจจะต้องร้องเองแหละ
เออ
ซึ่ง ช่วยทำดนตรีนะ
จบ อาจจะมี
อีกนิดนึงอีกนิดนึงไหมอีกนิดนึง
ครับแล้วก็วางแผนไว้ว่าอยากมีส่วนร่วมมากขึ้นใช่ครับ
ปีนี้
ปีนี้ทันไหมนะ อาจจะทันครับ
นี่มันเพิ่งเดือนกุมภาเองพี่
อ่ะ เออใช่แต่ผ่านไปเร็วมากนะ
เออ
แบบว่าผมรู้สึกว่า
นี่จะมีนาแล้วเนี่ย
ใช่
ใช่
มันผ่านไปไวมากๆเลยอ่ะ
เออ อ่ะ
พอเราเริ่มทำงานเริ่มมีอายุมันก็
เอ้ยทำไมเริ่มดูเหมือนว่าคนแก่เลยวิธีพูดวิธีจา
เวลาผ่านไป เร็วมาก ตอนเด็กๆผมยังแบบเฮ้ยเมื่อไหร่จะปีใหม่นะ
เออตอนนี้ล่ะ
เมื่อไหร่จะปีใหม่นะอยากจะแบบว่าเอ้ยปีใหม่นะปีนี้ เดี๋ยวนี้ปุบปับเอ้า จะสิ้นปีแล้วยังไม่ได้ทำอะไรยังไม่มีแผน บางอย่างก็ยังทำไม่ทันเลยในปีนี้ก็ผ่านไปแล้วหรออะไรเงี้ย
แต่ได้ฟังแน่ๆเพลง
ได้ฟังแน่ๆถ้าเกิดไม่ได้เดี๋ยวผมก็แถไปเองแบบสัก แต่งสด ใช่ครับ
อ่ะแล้วของวอล่ะไอ้ของยินล่ะ
อะไรนะครับ
มีอะไรอีกที่พอจะ spoil ได้นอกจากซีรีส์
ไม่มีนะหัวผมไปซีรีส์อย่างเดียว คืออยากผมชอบให้เสร็จเป็นอย่างๆไปอ่ะแล้วก็ ใช่พอเสร็จเราค่อยไปคิดว่าเอ้ยมีอะไรที่เราอยากต่อเพราะว่าตอนนี้มันก็น่าจะเป็นที่สุดของสิ่งที่อยากทำตอนนี้อะไรเงี้ย
อ่าฮะ โอเคนะ
ตอนนี้คุณรู้หรือยังคุณเป็นไอดอลในการปั้นหม้อแล้วนะ มีคนที่ ทุกจะเป็นวีอะไรอย่างนี้
เออเอาสิ
อย่าลืมไปคัดตัวทีมชาตินะฮะ
เออ
ก็รู้สึก
คอมเมนต์ทวิตเตอร์ที่เขาทวิต
ใช่ใช่ใช่ว่าแบบว่า มีแบบ ทำแบบว่าเป็นแรงบันดาลใจในการปั้นก็รู้สึกดีใจดีใจที่แบบว่า เราสร้างแรงบันดาลใจให้คนแบบออกไปทำงานฝีมืองาน handmade อะไรอย่างเงี้ยผมก็หวังว่าทุกคนที่ไปลองแล้วจะชอบแล้วก็สนุกแล้วก็ได้อะไรกลับมาไม่มากก็น้อยครับ
เปิดคอร์สไหมเปิดคอร์ส
ก็มัน ฮะ
ลองเปิดเวิร์กช็อปอะไรอย่างนี้ไหม
เปิดคอร์สไหม เออเผื่อหมูยอด้วยแล้วเผื่อแบบเพื่อนๆในวงการ
ยากนะแต่ว่า สอนไม่เป็นอ่ะผมก็คงจะแบบอ่ะเอาไป
ทำให้ดู
ทำอย่างเงี้ยทำไม่ได้ <laughs> อ๋อ
เออได้มาได้มาพี่อยากดู
อันที่ปั้นไปก็เผาแล้ว
คุณเคยไอ้นี่หรือเปล่าแบบเวลาเราทำอะไรถนัดถนัดแล้วมีคนมาจ้อง
ไม่ได้ใช่ไหม
มันจะไม่ได้แล้ว
อ๋อ
มันจะไม่ได้แล้วแต่ว่าก็มีแผนตอนนี้ก็ ปั้นไว้เตรียมเผาอีกล็อตหนึ่งครับเพราะว่าล็อตที่เผาไปล่าสุดก็เป็นทดลองเคลือบเฉยๆก็ออกมาแล้วก็แบบว่าโอเคก็ชอบใช่
แข่งกันแบบนี้แจกไหม
อยากนะอยากมีแต่ว่าต้องได้เยอะบางส่วน
ปั้นแล้วไปเก็บไว้ที่ไหนหมด
ตอนนี้มีชั้นวางแล้วฮะชั้นวางไว้เก็บ
ได้เห็นกันหมดทุกคนยังคนอื่นได้เห็นกันหมดหรือยัง
คือเก็บไว้ในห้อง เห็นกันแล้วมีบางส่วนเห็น
งั้นแสดงว่าต้องแจกแล้วล่ะ
กันแล้วครับ แจกแล้วเริ่มแจกแล้ว
แล้วหยิ่นล่ะหยิ่นปั้นอะไร
แจก
ปั้น
ปั้นอะไร
ปั้นหุ่นเลยตอนนี้
ปั้นหุ่นใช่ ปั้นหุ่น
ล่าสุดลงไอจีคือ firm มาก
เขาเรียกว่าเป็น
นี่
เล่นเสร็จปุ๊บเอาเลยถ่ายเลยหลังยิมมันก็จะชัดหน่อย แต่ว่าตอนนี้ก็ ต้องปั้นใหม่ครับ
โอเคเนาะ โอเคขอบคุณนะคะ
ครับ
ขอบคุณคร
คัรับขอบคุณครับ
บ